โอ้โห เออ อันนี้คือ
ป่าฮักเลยเจ้าใส่ไฟ
ตีขาดเครื่องเลยเด้อเสาไฟฟ้า
เขาถามว่าใครฝึกบักจอย มีเบิร์ดฝึกเอง
ข้าน้อย ข้าน้อยเองครับ
น้อยเอง
ข้าน้อยเองข้าน้อยเอง
ปากเขาหน่อยจับจับจับอยู่ไหม
ยกไม่ได้มันมันเชิงแล้ว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมีบ่ครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาขายดีหมดแล้ว
ขายดีหมดแล้ว
พรุ่งนี้เปิดร้าน
ขายดีหมดแล้ว
เพราะว่าเอาให้ข้ามคูณถามมาชาติ
โอ้ใส่หม้อครับ
อือหือ เงี้ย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 
บ่ได้เขียนหรอนะนาฮี
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยเข็ดบาปคนว่าก็ได้
จะไปจอมามาเอาไปโจ
อืมเจ๋อ
โจ เอาจะไปโจ เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันถนัดถนัดแล้ว
กำลังหายเจ็บขา
โอ้โห
โอ้โหเสาไฟเสาไฟ เสาไฟเด้อเสาไฟ
เป็นหยามันไหนจะลูกอยู่เฮี้ยนน่ะนะ ไอพ่อเบิร์ดไปหาท้อน้อง
เสาไฟ
ถูถูหน่อยถูถู
เอ้าออกบ่ได้แล้ว
ไอ้ย
ออกบ่ได้แล้วนั่น
โจ
ออกได้แล้วเว้ย
โจ โจโจโอ้โอ้ โอ้ โอ้ขาสั่น แล้วโอ้โห
เออโอ้ย
โอ้โหเจ็บไปกี่ครับ
เอ้เฮ้ย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ใจหายครับใจหายครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไปครับแล้วครับไปเร็วครับไปเร็วครับ
โห โอ้ย
ไปเร็วครับ ไปเร็วครับ
อืม
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเตะสูงเตะสูง
โอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โหใจหาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจหายเอากันไหนไปนี่นะ มาแม่ ได้ ไอ้ปอมปอมมากเลยนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เสร็จยัง
หางามเนาะตาเธอหนึ่งเราบอก ถ้าเราบอกเธอหนึ่งมันไม่มีหางแดงเลยเนาะ
นี่แต่มันน่ะตัดเองนะ
โอ้แมนล่ะ
บ่ท่านตัดตินี่
โอ้โห
มันคือดำวะ
โอ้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 
โอ้ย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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
มาแม่มาแม่
ตะเลิดตะเลิดตะเลิด
อุ้ย
กระเป๋าญี่ปุ่นบอก
ตะเลิดตะเลิดเตะลวง
เดี๋ยวจะได้ไป
เห็นพอเขาว่ามันเตะลวงเตะลวง
อีแหลนมันแย่แล้วผู้ได้สิเข้าได้บ้านี่
นั่นวะ เตะลวง
แป๊บนึงแม่ด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ เตะลวงเตะลวงเขาวะ
ว่าเห็ดบาปยายเนาะ
แม่เด้อแม่เด้อลูกแม่เด้อ
อาฟอมจักไรยังดอกเว้ย
เอายิ่งเฮาเฮา
แยบลง
เร่ง power เสียงอีก แล้ว
power power power
เอ้ยบักปีบานนี่ก็นักนะ
เบิ่งหน้าเขานะ
โจ
โอ้ย
โจ
เออ
โอ
ดูดูพูด
้ แต่เดี๋ยวเปล่
โอ้
สุกใส่
า
เล่มบาทเนี่ยนะ
เออ
ชุกหลังไทยหลวงเนี่ยนะ
เออไป
ไปไปแม่
ขยับไปทางหน้าดิ
โจ
โอ้ยไปสเตะรถอีหลีเลย
เออเตะลวงเตะลวง
เดี๋ยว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 
เตะลวงแม่แม่ได้มา
เตะหัว
แม่เด้อ
เตะแม่เลยป่ะนี่
เตะหดแม่มาดิโอ้
เออ ผู้สูนี่
เขาเรียกว่าเตะลวงครับเตะลวง
ขนาดแขกมาถ่ายรูปเนาะเตะเอาแขกเนาะ
เตะรวงครับเตะรวง
แต่เขาฮิตเขาฮิตเปิดหน้าดิ
ฮะ
เขาฮิตเปิดหน้าดิ
เออ
ฮิตเปิดหลายคันล่ะ
เออ โอ้โห
ไปเกียนสายรถแล้ว
มวยผู้อีก เออ เตะกะเตะโพดเตะโพนะครับ เตะรวง คุณ คุณน้อยมามามา มาลุกมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา เยอะหล่ะเยอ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 ะ เมาเมาเมานั่น ติดคออีกแล้ว เออเฮ้ยน่ารัก
เขาว่าเขาว่าท่านได้เปิดตลาดแต่เขาว่าจะเอาเอา
มันรถเท่าไหร่
เขาก็ตอบอยู่กับทำ
เอ้า เฮ้ยทำไมมันโยกแรงแท้ เป็นอะไรลูกอยากกลับบ้านแล้วเหรอ เออยกแรงมากเลย เอส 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 เอ้ย เอ้ยสายโยก ไปหาผู้สาวอย่าโยกจังซี่เด้อล่ะ โชว์พราว ให้ดูมือเอ้ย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  อุ้ย นิ่งแล้ว นิ่งเป็นด้วยอ้าวโยกอีกแล้ว
มีคนสื่อวะ
หึ
มีคนสื่อวะ
มีมีมี
นะ
มี
อะไรผ่านมาบ่
ฮะ
เอฟซีบ่
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี
โอ้เอฟซีขายออนไลน์ด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูชมบนก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ปั๊บผมไม่ติด ไม่ได้เปลืองเลยเนาะ
เกิด เกิดอยู่
บ่เปลืองน้ำมันเนาะ
อืม
ใช่ปะกอมาไง กอ
แม่น
หึ
เออ มันมันแห้งพอยกร่องได้แล้วบ่คันยกร่องมันก็ดีเราก็วาง สามสี่ต้นเลย ใส่ปุ๋ยนำเออ งามปานหยังนำนา เอ้า เด็กน้อยคือเปิดน้ำเล่นได้วะ
บ่หนาวบ่
น้ำไหลแล้วตินี่ โอ้โหแสดงว่าไฟมาแล้ว ใกล้จะกลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดอีกครั้ง บัว บัว เออเออ มวยคู่เอก เลิศบัว เลิศเลิศสีดำ บัวสีแดงนะครับโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวกันโอ้โหโอ้โหสะเทือน สะเทือนสะเทือน สะเทือน เออ เอาแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยหยอกกัน เฮ้ยบัวตัวอย่าเล่นแห้งนะบัว เออ นี่ทำท่าสู้ไม่ได้ ทำท่ากินสับปะรด เออบัว ตัวจะเล่นแห้งไหมบัว เออ เออเออประสานงากันเออ เออ เอออี โอ้โห โอ้โหตาสวดแล้ว อะจือ เป็นอะไรครับ เป็นอะไร
เจ็บปากครับ
เจ็บปากเหรอปากแตก โอ้โหนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับมาเฮ้ย ไปไหม
ว้า
นี่แน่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 
นี่ต้องจิ้มนี่แน่นี่แน่
เอ้ย เอ้ยรูปหล่อ
เดี๋ยวจะให้จิ้มคืนเด้อ
ให้จิ้มขึ้นเด้อเรียนเลยได้ข่อย
ไอ้